สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 10 นาทีไขกุญแจสู่พระพรเต็มเปี่ยม จากพระคัมภีร์สุภาษิต คลิปนี้ก็เป็นตอนที่ 55 แล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่หนังสือสุภาษิตบทที่ 16 เรามาไปต่อกันในข้อ 4 นะครับ ผมอ่านสุภาษิตบทที่ 16 ข้อ 4 แล้วก็ไม่ได้รับเรม่าพิเศษอะไร จึงอ่านต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึงข้อ 8 ก็มีความเข้าใจตามปกติธรรมดา เพราะว่าโซโลมอนก็พูดซ้ำๆคล้ายๆกับบทก่อนหน้านะครับ สรุปในข้อ 4 ถึงข้อ 8 ก็คือโซโลมอนพูดถึงความยุติธรรมของพระเจ้า ความสำคัญของการมีจิตใจที่ถ่อมตน มีความยำเกรงพระเจ้า แล้วก็ดำเนินชีวิตในความชอบธรรม ความสำเร็จในชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับทรัพย์สินหรือสถานะทางโลก แต่ขึ้นอยู่กับการดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยพระเจ้า มีเงินน้อยแต่ได้มาอย่างเที่ยงธรรมก็ดีกว่า มีเงินมากแต่ได้มาอย่างอยุติธรรม เพราะจะทำให้มีสันติสุขในพระเจ้าตลอดไปนะครับ ก็ไม่ได้รับเรม่าพิเศษอะไร ผมจึงอ่านต่อในข้อ 9 กษัตริย์โซโลมอนกล่าวว่า มนุษย์วางแผนงานอยู่ในใจ แต่พระเจ้าทรงกำหนดแต่ละย่างก้าวของเขา มาถึงข้อนี้ ผมก็รู้สึกเหมือนพระวิญญาณบริสุทธิ์มีบางอย่างจะบอกผมเป็นพิเศษนะครับ ผมจึงอ่านซ้ำอีกครั้ง มนุษย์วางแผนงานอยู่ในใจ แต่พระเจ้าทรงกำหนดแต่ละย่างก้าวของเขา พี่น้องที่รักให้คุณหยุดชั่วขณะแล้วก็อธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า พระองค์มีอะไรจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรนะครับ จากนั้นก็ให้คุณนั่งนิ่งๆเฝ้าสังเกต ให้รู้เท่าทันความคิดที่ผุดขึ้นมาเองในใจโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะคิดนะครับ สำหรับผมผมก็เอาข้อนี้มาพูดในใจกลับไปกลับมาช้าๆ พร้อมกับลุกไปชงกาแฟเพื่อสุขภาพ แล้วผมก็ค่อยๆจิบช้าๆในขณะที่พูดในใจกลับไปกลับมาด้วยใจอธิษฐานต่อพระวิญญาณนะครับ พอดื่มกาแฟหมดผมก็ได้รับเรม่านะครับ พี่น้องที่รักวิธีที่คุณจะได้ยินเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์พูดกับคุณ คือคุณควรจะภาวนาข้อพระคัมภีร์ที่คุณรู้สึกประทับใจเป็นพิเศษให้กลับไปกลับมาช้าๆนะครับ โดยทำให้สมองของคุณแบงค์แบงค์ว่างเปล่า ไม่ต้องพยายามตั้งใจจะคิดนะครับทำสมองให้แบงค์แบงค์แล้วคุณก็อ่านพระคัมภีร์ข้อนั้นกลับไปกลับมาซ้ำๆพร้อมกับ อธิษฐานไปด้วย ก็คือคุณอ่านข้อพระคัมภีร์นั้นในใจครั้งหนึ่ง แล้วคุณก็อธิษฐานถามพระวิญญาณว่าพระองค์จะบอกอะไรคุณ แล้วคุณก็สังเกตว่ามีความคิดอะไรผุดขึ้นมาปิ้งแวบขึ้นมาในใจ โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะคิดนะครับ และถ้ายังไม่มีความคิดอะไรผุดขึ้นมา คุณก็อ่านข้อพระคัมภีร์นั้นในใจช้าๆอีกครั้ง แล้วคุณก็อธิษฐานถามพระองค์ซ้ำอีกว่า พระองค์มีอะไรจะบอกคุณหรือไม่อย่างไร แล้วคุณก็หยุดนิ่งเฝ้าสังเกตดู รู้ให้เท่าทันความคิดที่ผุดขึ้นมาเองในใจ ให้คุณทำซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ทำแบบนี้ก็คือการพยายามที่จะเงี่ยหูฝ่ายวิญญาณ เพื่อจะรับฟังเสียงของพระองค์ไงล่ะครับ มันเป็นการฝึกรู้เท่าทันความคิดที่ผุดขึ้นมาเอง ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะส่งเข้ามาในความคิดของคุณ แบบที่ผมชอบใช้คำว่าปิ๊งแว็บนั่นแหละครับ คุณทำบ่อยๆ แล้วคุณก็จะรู้เท่าทันความคิดของคุณได้อย่างรวดเร็วว่องไว และในระหว่างวันคุณก็จะไวต่อความคิดทุกๆความคิด ซึ่งมันก็จะมีทั้งความคิดที่ส่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และความคิดที่ส่งมาจากเนื้อหนังตัวคุณเอง และความคิดที่ส่งมาจากมารซาตานนะครับ แต่ขั้นตอนแรกสุดก็คือคุณจะต้องว่องไวที่จะรู้เท่าทันก่อนนะครับว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ถ้าคุณรู้ทันแล้ว คุณก็จะค่อยๆเริ่มแยกแยะได้ว่าความคิดใดมาจากพระเจ้า ซึ่งมันก็คือเสียงของพระเจ้าที่สื่อสารมาถึงคุณโดยตรงผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณนะครับ พระวิญญาณก็ทำให้ผมปิ๊งแวบด้วยความคิดหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในใจ โดยที่ผมไม่ได้ตั้งใจจะคิดนะครับ มันปิ๊งแวบขึ้นมาเอง ก็คือคำว่าปัจจัยควบคุมไม่ได้ ผมจึงเอาคำนี้ที่ผุดขึ้นมาในใจมาใคร่ครวญแล้วก็อธิษฐานถามพระวิญญาณต่อว่าพระองค์มีอะไรจะบอกผมเป็นพิเศษ เกี่ยวกับพระคัมภีร์ข้อนี้ที่โซโลมอนกล่าวว่ามนุษย์วางแผนงานในใจแต่พระเจ้าทรงกำหนดย่างก้าวของเขา เหตุใดพระองค์จึงทำให้ผมปิ๊งแวบกับคำว่าปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ ผมก็เอามาอธิษฐานถามพระองค์นะครับ แล้วพระวิญญาณก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงข้อพระคัมภีร์หนึ่งที่สอดคล้องกัน ก็คือยากอบบทที่ 4 ข้อ 13 ถึง 15 ที่กล่าวว่า นี่แน่ท่านที่พูดว่าพรุ่งนี้เราจะไปเมืองนั้นเมืองนี้จะอยู่ที่นั่น1 ปีทำมาค้าขายได้กำไร ท่านไม่รู้เลยหรือว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นชีวิตของท่านจะเป็นเช่นไร ท่านก็เป็นเหมือนหมอกซึ่งปรากฏอยู่เพียงชั่วครู่แล้วก็เลือนหายไป แทนที่จะกล่าวเช่นนั้นท่านควรจะพูดว่าถ้าเป็นพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราจะมีชีวิตอยู่และก็จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เห็นไหมครับพี่น้อง ข้อนี้ก็สะท้อนถึงการวางแผนว่าพรุ่งนี้จะไปเมืองนั้นเมืองนี้จะอยู่ที่นั่นเป็นเวลา1 ปีแล้วก็จะค้าขายได้กำไร นี่ก็คือแผนการในใจของมนุษย์นะครับเขามีการวางแผนล่วงหน้าเอาไว้ว่าอนาคตจะทำอะไรบ้าง แต่ท่านยากอบบอกว่าอนาคตมันก็เป็นเหมือนหมอกที่เห็นชั่วครู่แล้วก็เลือนหายไป พูดง่ายๆก็คือเอาแน่เอานอนไม่ได้ ดังนั้นแทนที่จะพูดด้วยความมั่นใจในแผนการของตนเอง ก็ควรจะถ่อมใจยอมรับในอำนาจอธิปไตยของพระเจ้า ผู้ทรงควบคุมทุกสถานการณ์อยู่เบื้องหลัง ก็ให้คุณฟังเสียงการทรงนำของพระเจ้านั่นเองแหละครับ ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าคุณไม่ต้องวางแผนอนาคตเลยนะครับ แต่ว่าจะต้องตระหนักว่าแผนทุกๆแผนของคุณนั้นจะต้องยืดหยุ่นพร้อมที่จะปรับตัวได้ เนื่องจากเรามีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อยู่มากมายหลายอย่างนั่นเอง นี่จึงเป็นที่มาของคำว่า ผมปิ๊งแวบกับคำว่าปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงสอนผมว่าผมสามารถที่จะวางแผนในการลงมือทำอะไรก็ได้ แล้วก็ควรจะต้องทำด้วย แต่ว่าผมก็จะต้องตระหนักเสมอว่าเหตุการณ์ต่างๆบนโลกที่เกี่ยวข้องกับแผนงานของผมนั้น มันมีทั้งปัจจัยที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ ตัวอย่างเช่น เวลาวางแผนธุรกิจก็จะต้องคำนึงถึงปัจจัย2ปัจจัยนี้ที่จะมากระทบกับแผนนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามแผน สำหรับปัจจัยที่ควบคุมได้ส่วนใหญ่ก็เป็นปัจจัยภายในองค์กร เช่น การวางแผนทรัพยากรต่างๆ ที่เราสามารถจะควบคุมได้เอง แต่ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ก็มักจะมาจากภายนอก เช่น จู่ๆอาจจะเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมไฟไหม้ จู่ๆอาจจะเกิดโรคระบาด จู่ๆก็เกิดสงคราม หรือจู่ๆรัฐบาลก็ออกกฎภาษี ออกกฎหมายภาษีใหม่นะครับ หรือปรับอัตราดอกเบี้ยใหม่ ซึ่ง มันก็ล้วนเป็นปัจจัยภายนอกที่มากระทบกับแผนธุรกิจของคุณ และอาจจะทำให้คุณก็ไม่ได้รับผลลัพธ์ตามแผนงานที่คุณวางไว้ ซึ่งเจ้าปัจจัยภายนอกมากมาย ที่เราควบคุมกันไม่ได้นี่แหละครับ เราจึงต้องยอมถ่อมใจว่าเราไม่ใช่พระเจ้าที่จะไปควบคุมให้ผลลัพธ์เป็นไปตามแผนได้เสมอไป มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ควบคุมและกำหนดแต่ละย่างก้าวของเรา ถ้าเรารักและยำเกรงพระองค์เคารพเชื่อฟังพระองค์ติดสนิทกับพระองค์ตลอด เราก็จะมีวิถีชีวิตที่ราบรื่น พระเจ้าก็จะช่วยดูแลทุกอย่างของเราให้อยู่ในเส้นทางแห่งการอวยพรของพระองค์นะครับ พูดง่ายๆก็คือคุณก็จะต้องวางแผนในทุกเรื่องนะครับ แต่ว่าเมื่อวางแผนแล้ว คุณก็ต้องตระหนักว่าในทุกๆก้าวที่ก้าวเดินไปตามแผนนั้น คุณก็จะต้องอธิษฐานให้พระเจ้าทรงนำในทุกๆก้าวด้วยนะครับ และคุณก็จะต้องฝึกที่จะฟังพระสุรเสียงของพระองค์ด้วย แล้ว คุณจึงจะได้ผลลัพธ์ที่เป็นไปตามแผนได้นะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผม มีความคิดหนึ่งปิ๊งแวบผุดขึ้นมาเองในใจนะครับ มันก็เป็นความคิดที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในฮอลลีวูดจะต้องหยุดชะงักนะครับในตอนนี้บริษัทห้างร้านต่างๆ ก็ต้องหยุดกิจการกระทันหันไปมากมายหลายพันแห่งในLA นะครับ เพราะว่าไฟป่าลุกลามเผาไป ทั่วเมืองลอสแองเจลิส และก็แน่นอนว่ามันก็จะทำให้แผนธุรกิจของทุกๆธุรกิจก็เสียหายไปนะครับ ทุกอย่างก็จะไม่เป็นไปตามแผนแล้วด้วยภัยพิบัติธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ซึ่งมันก็คือปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ และก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ นี่ก็คือเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เข้ามาเตือนสติให้ผมถ่อมใจยอมรับว่า แม้จะวางแผนธุรกิจได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะไม่ประสบความสำเร็จตามแผน เพราะว่ามันมีปัจจัยอีกมากมายหลายอย่างที่ควบคุมไม่ได้ นี่แหละครับพี่น้อง ความคิดที่ปิ้งแวบผุดขึ้นมาเองในใจ โดยคุณไม่ได้ตั้งใจคิด แต่ว่าคุณว่องไวรู้ทันความคิดแล้วก็เอาความคิดนั้นมา พิจารณาว่าสอดคล้องในทิศทางเดียวกับพระคัมภีร์หรือไม่ ซึ่งความคิดที่เกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติไฟป่านี้ ก็สอดคล้องกับข้อพระคัมภีร์ที่เฝ้าเดี่ยวในวันนี้นะครับ ผมจึงสรุปได้ว่าความคิดที่ปิ๊งแวบเกี่ยวกับไฟป่านี้เป็นความคิดที่ส่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะมันสอดคล้องกับพระคัมภีร์ที่กำลังอ่าน ซึ่งก็แปลว่าผมได้รับเรม่าโดยตรงจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเอง เพื่อที่จะสอนอะไรบางอย่างกับผมไงล่ะครับพี่น้อง ดังนั้นถ้าคุณอยากได้ยินเสียงของพระเจ้า คุณต้องฝึกที่จะว่องไวรู้ทันความคิดที่ปิ๊งแวบผุดขึ้นมาเองนะครับ แล้วคุณก็พิจารณาว่าความคิดนั้นสอดคล้องในทิศทางเดียวกับคัมภีร์ไบเบิลไหม ถ้าสอดคล้องกันก็คือเสียงของพระวิญญาณที่พูดกับคุณนั่นเอง คราวนี้คงจะเข้าใจวิธีฟังเสียงของพระวิญญาณชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับ พี่น้องที่รักเหตุการณ์ไฟป่าเผาลอสแองเจลิสทั้งเมืองมีมูลค่าความเสียหายมากที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐนะครับ คือประมาณ 50,000 ล้านดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยก็เกือบ 2 ล้านล้านบาทเลยนะครับ มากกว่า GDP ประเทศไทยหลายเท่าตัว บ้านเรือนและธุรกิจก็ล้วนถูกเผาไปหมด ผมจึงถามพระวิญญาณว่าเหตุการณ์นี้เป็นเพราะพระเจ้าลงโทษหรือไม่ พระวิญญาณก็ตอบผมว่าอย่าด่วนไปตัดสินแบบนั้น โดยทำให้ผมปิ๊งแวบข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งคือ ลูกาบทที่ 13 ข้อ 1 ถึง 4 นะครับ คือในลูกาบทที่ 13 ข้อ 1 ถึง 4 นี้ก็กล่าวไว้ว่า ขณะนั้นบางคนซึ่งอยู่ที่นั่นก็ได้เล่าเรื่องชาวกาลิลีมากมายที่ถูกปิลาตเอาเลือดและเครื่องบูชาของพวกเขามาคละเคล้าด้วยกัน โดยเล่าให้พระเยซูฟัง พระองค์จึงตอบพวกเขาว่าท่านทั้งหลายคิดว่าชาวกาลิลีเหล่านี้เป็นคนบาปหนายิ่งกว่าชาวกาลิลีอื่นๆทั้งหมด พวกเขาจึงต้องทนทุกข์กับเหตุการณ์เลวร้ายอย่างนั้นหรือ เราบอกความจริงพวกท่านว่าไม่ใช่เลยแต่ท่านเองถ้าไม่กลับใจใหม่ก็จะต้องพินาศเหมือนกัน แม้พระองค์จะพูดต่ออีกว่า 18 คนที่ถูกหอรบสิโลอัมพังทับตาย พระองค์ก็อธิบายต่อว่า พวกคุณก็คงจะคิดว่า เขาทำผิดบาปหนามากกว่าคนอื่นๆที่อาศัยในเยรูซาเล็มทั้งหมดหรือเปล่า เราบอกความจริงพวกท่านว่าไม่ใช่ แต่ถ้าท่านทุกคนไม่กลับใจใหม่ก็จะต้องพินาศเช่นกัน เห็นไหมครับพี่น้อง แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมด้วยความคิดที่ปิ๊งแวบขึ้นมาในใจเองคือว่าอย่าด่วนไปตัดสินว่า เขาทำบาปหนาคือคนที่ลอสแองเจลิสทำบาปหนาแล้วก็ถูกพระเจ้าลงโทษอย่าด่วนไปตัดสินแบบนั้น คือถ้าไม่มีการเปิดเผยโดยตรงจากพระเจ้าอย่างเช่นเมืองโสโดมและโกโมราที่ถูก เผาทำลายด้วยไฟกำมะถันจากฟ้าสวรรค์อันนั้นเป็นการเปิดเผยโดยตรงว่าเป็นการพิพากษาลงโทษจากพระเจ้า แต่กรณีคน 18 คนถูกหอรบซีโลอัมพังทับตายไม่ได้มีการเปิดเผยโดยตรงจากพระเจ้าว่าพวกเขาถูกพิพากษาลงโทษดังนั้นคริสเตียนไม่ควรจะไปตัดสินใครง่ายๆโดยดูจากเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นกับเขานะครับ แต่สำหรับเหตุการณ์ไฟป่าที่ LA นี้พระองค์ก็ทำให้ผมมองย้อนกลับมาที่ตัวเองแล้วก็กลับใจใหม่จากบาป และ พิจารณาตัวเองว่าได้ทำบาปอะไรบ้างก็นำมาสารภาพกับพระองค์นะครับและก็ให้ผมอธิษฐานเผื่อผู้คนใน LA ด้วย คือให้เต็มเปี่ยมเต็มล้นด้วยความรักที่ปราศจากเงื่อนไขคือรักคนบาปรักคนหลงหายเพราะว่าอะไรเพราะชาวโลกทุกคนก็ล้วนเป็นคนบาปทั้งนั้นแหละครับล้วนเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้ามันไม่ใช่แค่คนที่ LA นะครับ ก็ให้อธิษฐานเผื่อที่จะให้ คนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ก็จะได้รับการเตือนสติแล้วก็จะได้หันมาดำเนินชีวิตในทางพระเจ้าโดยที่คุณก็อย่าไม่จำเป็นจะต้องไปตัดสินพิพากษาใครนะครับ พูดง่ายๆก็คือคุณอย่าไปโฟกัสคิดว่าคนนั้นคนนี้บาปหนาจึงถูกพระเจ้าลงโทษ แต่ให้พิจารณาการดำเนินชีวิตของตัวคุณเองว่าดำเนินชีวิตอยู่ในทางพระเจ้าแล้วหรือเปล่าได้เข้าสนิทมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดเป็นส่วนตัวกับพระองค์แล้วหรือยัง แล้วพระองค์ก็จะช่วยให้คุณสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้บริสุทธิ์สอดคล้องกับน้ำพระทัยพระเจ้าได้นะครับแบบไม่เป็นคนเคร่งศาสนาด้วยนะครับเพราะว่ามีพระองค์เป็นผู้ช่วยอยู่ นี่แหละครับพี่น้อง ตัวอย่างการรู้ทันความคิดที่ปิ๊งแวบผุดขึ้นมาเองในใจซึ่งเป็นความคิดที่มีข้อพระคัมภีร์สนับสนุนแล้วก็สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันความคิดแบบนี้แหละครับที่เป็นเสียงที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งก็คือเรม่าพิเศษที่ได้รับจากพระองค์นั่นเอง ถ้าคุณฝึกฝนบ่อยๆทำให้ว่องไวรู้เท่าทันความคิดอยู่บ่อยๆแล้วก็เอาความคิดที่ผุดขึ้นมาเองนั้นมาพิจารณาว่ามีข้อพระคัมภีร์ใดสนับสนุนไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่และเป็นความคิด ที่ทำให้คุณเติบโตขึ้นในความสัมพันธ์อย่างถูกต้องกับพระเจ้าหรือเปล่าเป็นความคิดที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักและสันติสุขในพระเจ้าหรือไม่นั่นแหละครับถ้าใช่ทั้งหมดก็คือเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือเรม่าพิเศษที่ได้รับจากพระองค์ ซึ่งเมื่อคุณเชื่อฟังทำตามไม่ต่อต้านพระองค์คุณก็จะมีความสัมพันธ์สนิทสนมใกล้ชิดกับพระองค์แล้วคุณก็จะได้ยินเสียงของพระองค์บ่อยครั้งมากยิ่งขึ้นตลอดทั้งวัน แล้วคุณก็จะได้รับการชำระจิตใจใหม่จนมีอุปนิสัยใหม่ที่เป็นเก้านิสัยของพระเจ้า แล้วคุณก็จะหยั่งรู้ใจพระเจ้ามากขึ้นและชีวิตคุณก็จะเกิดผลมากเจริญรุ่งเรืองทุกด้านดังที่พระเยซูกล่าวไว้ในยอห์นบทที่15ข้อ5ที่กล่าวว่าเราเป็นเถาองุ่นท่านทั้งหลายเป็นแขนงผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขาผู้นั้นก็เกิดผลมาก เห็นไหมครับพี่น้อง เมื่อคุณเข้าสนิทกับพระเยซูโดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณชีวิตคุณก็จะเกิดผลมากนะครับแผนงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะคอยสอนคอยชี้ทางแล้วก็คอยให้คำแนะนำปรึกษาการตัดสินใจต่างๆให้แก่คุณและจะทำให้คุณหยั่งรู้อนาคตได้ว่าจะมีปัจจัยอะไรที่ควบคุมไม่ได้มากระทบแผนธุรกิจของคุณบ้างแล้วคุณก็จะสามารถหลบเลี่ยงได้ทันไม่ต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแล้วก็เจ็บปวดกับความสูญเสียที่เป็นผลลัพธ์ซึ่งมันไม่เป็นไปตามแผนนะครับ แผนที่คิดว่าจะได้กำไรเท่านั้นเท่านี้ในปีนั้นปีนี้ก็จะประสบความสำเร็จเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะคอยนำทางคุณเหมือนที่โซโลมอนกล่าวไว้ในสุภาษิตบทที่16ข้อ9ที่ว่ามนุษย์วางแผนงานในใจแต่พระเจ้าทรงกำหนดแต่ละย่างก้าวของเขา เห็นไหมครับพี่น้อง นี่แหละครับเป็นวิธีที่ผมใช้ในการสนทนาสื่อสารสองทางกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นประจำทุกๆวันอย่างต่อเนื่องวันหนึ่งก็ 2-3 ชั่วโมงเลยนะครับผมมีความสุขกับการได้คุยกับพระองค์แล้วก็ทำมาต่อเนื่องหลายปีแล้ว คุณเองก็ทำได้ง่ายๆนะครับถ้าคุณเข้าเฝ้าพระเจ้าแบบนี้เรียกว่าเฝ้าเดี่ยวแบบประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างสม่ำเสมอไปทุกๆวัน ความคิดจิตใจของคุณก็จะถูกพระองค์ชำระให้บริสุทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆ คล้ายๆอาบน้ำถูสบู่ไปทุกๆวันแล้วคุณก็จะคุยกับพระองค์ได้ตลอดเวลาทั้งวันทุกวันมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์กับพระองค์สนิทสนมมากขึ้นเรื่อยๆชีวิตคุณก็จะเกิดผลมากขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่คนอื่นได้มากมายอาเมนไหมครับพี่น้อง ผมก็เพิ่งจะได้แบ่งปันวิธีเข้าสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับพี่น้องท่านหนึ่งที่โทรมาขอคำแนะนำปรึกษา และผมก็กำลังจะจัดทำเป็นคลิปแบ่งปันไว้ใน YouTube ช่องนี้นะครับ ถ้าคุณสนใจอยากฟังคำแนะนำนี้ด้วย ก็แอดไลน์แล้วก็ทักมาขอลิงก์คลิปนี้ได้ที่ Line ID big big 477 big big 477 นะครับ เอาละครับมาร่วมสนุกกันเพราะเดี๋ยววันนี้คุณได้รับเรม่าอะไรบ้าง ก็ให้เขียนคอมเมนต์ลงในใต้คลิปนี้นะครับ คุณได้เข้าใจคำว่ามนุษย์วางแผนงานในใจของเขา แต่พระเจ้าเป็นผู้กำหนดย่างก้าวของเขาอย่างถ่องแท้แล้วหรือยัง มีเรม่าพิเศษอะไรบ้าง ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกคุณเป็นส่วนตัวกับชีวิตปัจจุบันของคุณ คุณได้ตระหนักถึง ยังว่ามีปัจจัยมากมายที่อาจจะมากระทบแผนของคุณ แล้วก็ทำให้เสียแผนได้ แล้วคุณจะทำอย่างไรเพื่อจะประสบความสำเร็จได้ตามแผนที่วางไว้ คุณจะตอบสนองอย่างไรต่อเสียงของพระองค์ในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ครับ พี่น้องที่รักผมขอหนุนใจให้คุณนั่งนิ่งๆต่อนะครับ อย่ารีบลุกไปไหน แล้วก็นำเอาคำถามเหล่านี้มาอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ จากนั้นก็ฝึกสังเกต รู้ให้ทันความคิดที่ปิ๊งแวบผุดขึ้นมาเองนะครับ ฝึกที่จะรู้เท่าทันความคิดที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะคิด นั่นแหละครับ ก็คือเรม่าเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พูดกับคุณ แล้วก็เอามาพิมพ์ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ขอหนุนใจให้คุณกดติดตามฟังคลิปซีรีส์นี้และเฝ้าเดี่ยวไปด้วยกันกับผมทำแบบนี้สม่ำเสมอไปทุกๆวัน เดี๋ยวคุณก็จะฟังเสียงพระเจ้าได้เอง คุณก็จะคุยกับพระองค์ได้เองนะครับ เมื่อคุณคุยกับพระองค์ได้เองแล้ว คุณก็จะสนุกมากนะครับ คุณจะไม่เป็นคริสเตียนที่แห้งแล้ง แต่คุณจะเติบโตขึ้นในความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระองค์อย่างใกล้ชิดสนิทสนม แล้วคุณก็จะเป็นแบบที่ท่านเปาโลกล่าวไว้ในกาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 16 ว่า จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ แล้วจะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนัง คือคุณก็จะทำได้อย่างง่ายๆ เพราะว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองล่ะครับ แม้ชีวิตคุณอาจจะยังมีอุปสรรคปัญหาต่างๆรุมเร้ามากมาย แต่ว่าภายในจิตวิญญาณของคุณก็จะไม่หวั่นไหวหวาดกลัวเคร่งเครียดวิตกกังวลแล้วนะครับ แต่ก็จะเต็มเปี่ยมด้วยความรัก ความปลาบปลื้มใจและสันติสุข แช่อิ่มจุ่มมิดในพระวิญญาณไปตลอดทั้งวันทุกๆวันเลยครับ แล้วพระองค์ก็จะประทานสติปัญญาและการทรงนำให้คุณสามารถที่จะก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆ ได้ในเวลาที่เหมาะสม พร้อมกับคุณก็จะเติบโตในความเข้าใจแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างลึกซึ้งไปด้วยนะครับ วิธีที่ผมแนะนำในการพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีของประทานพิเศษอะไร คริสเตียนทุกคนก็ทำได้ทั้งนั้น แม้แต่ผู้เชื่อใหม่ก็ทำได้นะครับ อยู่ในบ้านก็ทำได้ อยู่ในที่ทำงานก็ทำได้ อยู่ที่ไหนที่ไหนก็ทำได้ โดยคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปให้ใครวางมือรับลมรับไฟอะไร เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ประทับอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วตลอดเวลา ร่างกายของคุณเป็นวิหาร หรือก็คือเป็นโบสถ์นั่นเอง คุณไปไหนก็คือเอาโบสถ์เอาวิหารไปด้วยทุกที่ อาเมนไหมครับพี่น้อง พรุ่งนี้เราก็จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกัน เพื่อเพิ่มพูนสติปัญญาความเข้าใจแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าได้อย่างถูกต้อง อย่าพลาดติดตามต่อเนื่องไปด้วยกัน เพื่อคุณก็จะได้พูดคุยสนทนาสื่อสารสองทางกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ คุณจะฟังเสียงของที่ปรึกษามหัศจรรย์ ผู้อยู่ในตัวคุณแล้วก็รักคุณมากได้นะครับ แล้วพระองค์ก็จะช่วยให้คุณเดินได้อย่างปลอดภัยราบรื่น เดินไปสู่การเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนในวงกว้างมากมายได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ